รีวิวนะคะ เดี๋ยวถ้าใช้จริงได้แล้วก็จะมาบอกนะว่ามันดีไหม ด้านซ้ายนะคะ จะเป็นแผ่นที่แปะไว้ผมหน้ามาเนอะเวลาผมเรามันอย่างเงี้ย แล้วก็เอามาแปะแปะไว้ ผมเราก็จะแบบฟูฟูดูเหมือนเราสระผมมา ซึ่งเหมาะกับเรามาก <laughs> แต่ตอนนี้เราไม่มีหน้ามาเนาะ ส่วนอันนี้เป็นสำหรับคนที่แบบผมอาจจะฟูเนาะ หลังจากที่แปะแล้วผมอาจจะฟูฟ่อง เราก็สามารถใช้อันเนี้ยเป็นเหมือนมาสคาร่านะ ทาบนหัวไปแล้วมันก็จะเรียบนะคะ แกะออกมาแล้วนะทุกคน นี่เหมาะสำหรับคนชอบสีม่วง จะบอกว่าอันเนี้ยเหมือนกระดาษซับหน้ามันมากๆเลยอะเดี๋ยวเราเอามาใช้เลยดีกว่าว่าเป็นยังไง แต่ว่าความจริงแล้วส่วนพึ่งไปเที่ยวกลับมานะ จะรอแบบ ไปเที่ยวแล้วใช้จริงก็รู้สึกว่า เราคงไม่ได้ถ่ายอะ <laughs> เดี๋ยวเราใช้เลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง นี่นะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ นี่มันกระดาษซับหน้ามันปะ เราสามารถเอามาซับหน้าเราก็ได้นะ นี่นะคะ เอาไงดีอะตรงนี้ไหม อันนี้ก็ดูมันๆอยู่ไหม มันจะดูออกไหม ทำไมมันใช้ยากจังอะต้องแปะเงี้ยเหรอ เออ เราไม่มีหน้าม้าไงประเด็นอะเขาบอกว่าพอใช้เสร็จปุ๊บผมมันก็จะแบบสละสละ ก็เป็นแบบสักๆ เป็นแบบเป็นเส้นๆน่ะนะ ดู เป็นไง เฮ้ย ได้ นี่คือหน้ามันบนหัวเราหรือเปล่าเนี่ย เขาก็นิยมคิดนะทุกคน อะดู เป็นไง ผมอะที่รู้ๆคือผมมันหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้ตอนเนี้ยหน้าหายมันแล้วค่ะ เพราะว่ามันคือกระดาษซับมัน <laughs> ตอนนี้ก็คือ หน้าฉันมันกับผมอะเอาเป็นว่ามันก็คล้ายๆกับ กระดาษซับมันอะนะ มันไม่คล้ายหรอก มันคือใช่อะ มันก็คงดีแหละทุกคน ดู หาผมดูเป็นเส้นๆขึ้นไหม นี่นะคะ นี่คือสภาพนะคะ เออ รีวิวสิ เป็นยังไง ดีขึ้นไหม ผมไม่มีหน้าม้า รีวิวจากผู้ใช้จริง แต่ที่รู้คือหน้าเราหายมันแล้วนะคะ ดูดิ โอ้รังคงรังแค ไปเดี๋ยวเราไปต่ออีกอันนึง หอม นี่รู้คือหอมมากอะเราดู ไอ้ผมที่มันแบบปิยอง เขาบอกว่าปิยองก็คือผมที่มันแบบ มันชิโดชิเดะทุกคน เอ้ย พอใช้แล้วมันลงไปจริงนะดู เห็นปะ เฮ้ย ดีทุกคน อะ สมมติ เฮ้ย มันจะแบบจับตัวลงอย่างนี้เลยปะ อันเนี้ยโอเคนะ ผมมันจะเกาะกันเป็นก้อนไหม มันจะแบบ นี่ ก็ได้นะ อันเนี้ยโอเคนะ ส่วนอันนั้นก็คือเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อของจิกาวะก็ได้นะ เพราะมันคือกระดาษซับมันทั่วๆไปที่ทำแบบเช็ดผมอะ่ะ มันอาจจะไม่ค่อยได้เห็นผลเท่าไหร่ แต่อันนี้ก็คือทำให้ผมเรียบเนียนก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีน้ำมันแหละ หอมอะ่ะ ตัวนี้นะคะ อุ้ยตายแล้วเห็นหมดเลยว่าบ้านรกมาก <laughs> เน่นโอเค ถ้าใครสนใจก็ลองไปตำกันดูนะคะ ซื้อที่ไหนนะ อีออนนะคะ แต่ว่าราคาเท่าไหร่ก็จำไม่ได้แล้วนะ 400-500 เยนหรือเปล่า จบการรีวิวค่ะ อันนี้ดูดีดิ ผมไม่เด้ง ไม่ชิโดชิเดเลย